ตราบที่ดวงตะวันยังคงทอแสงลงมา ตราบที่เงาพระจันทร์บนฟ้ายังหมุนเวียนไป ตราบที่ชีวิต ของเรา ยังมีลมหายใจอย่าหยุดเดินตามความฝัน
อืม
ตราบที่ชีวิต ของเรา ยังมีลมหายใจอย่าหยุดเดิน
ครับ
แล้วหลังจากที่ทำแล้วรู้สึกยังไงกันไหม อืม ก็ไม่ได้คิดอะไร
เป็น
ไม่ได้คิดอะไรนะครับเป็นเรื่องคือการปฏิบัติหน้าที่ของท่านผู้กำกับที่
คุณลุงขึ้นหลังแล้วก็พาเดินข้ามเกาะกลางถนนไปครับ
ตราบที่ดวงตะวันยังคงทอแสง
สายงานจราจรครับ เป็นเจ้าหน้าที่จราจรประจำสถานีตำรวจภูธรประโคนชัยครับออกตรวจบริเวณแล้วก็บริการนักเรียนครับ ตรวจในเขตเทศบาลแล้วมาเจอคุณลุงท่านหนึ่งนี้ก็เลยเข้าไปช่วยเหลือครับ
น่ะจ้ะ ดีใจมาก ก็ยังว่าโอ้ คนแก่มาจากที่ไหนเนาะอะไรอย่างนี้นะที่ว่าตำรวจบ้านเราก็ทำความดีเป็นเหมือนกับที่อื่นเหมือนกันนี่แหละจ้ะ
อ๋อ
ดีใจมากแทนคุณตาด้วยค่ะ
ปลื้ม ปลื้มไหม
จ้ะปลื้มใจมาก
อ่าอยากอยากอยากให้
อยากให้ทำอย่างนี้ ทุกๆครั้งถ้าที่เห็นคนแก่เดินข้ามถนนนะจ๊ะ
ไม่ทราบเลยครับว่าใครถ่ายคลิป เพราะว่าก็ผมก็ ดูกำลังพาคุณตาข้ามถนนเลยไม่รู้เลยว่าใครแอบถ่ายหรืออะไรยังไงนะน่าจะเป็นคนใช้รถใช้ถนนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาหรือไม่ก็คนที่อยู่ข้างหลังผมนะครับที่ขึ้นรถมาแล้วเห็นผมผมพาคุณตาข้ามถนน ก็เลย ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งมาให้เพื่อนเพื่อนก็เลยส่งมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เลยผู้บังคับบัญชาเห็นผู้บังคับบัญชาก็เลยเอาไป
ตามนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
ตอนนี้ครับคุณคุณลุงบอกว่าช่วยอุ้มผมได้ไหมผมเดินข้ามถนนไม่ไหว ผมก็เลยให้คุณลุงขึ้นหลังแล้วก็พาเดินข้ามเกาะกลางถนนไปครับ
ตำแหน่งสายงานจราจรครับ เป็นเจ้าหน้าที่จราจรประจำสถานีตำรวจภูธรประโคนชัยครับ ออกตรวจบริเวณแล้วก็บริการนักเรียนครับ ในวันนั้นนะผมกำลังไปปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกในเขตเทศบาลเมืองประโคนชัย แล้วก็ได้มองเห็นคุณตากำลังที่จะข้ามถนน วันนั้นก็รถเยอะ ครับก็เลยเห็นคุณตามาผมเลยเข้ามาช่วยเหลือพาคุณตาข้ามถนน คุณตาค่อยๆเดิน พอเดินประมาณได้ประมาณสักเข้าไปในถนนสักครู่นึงคุณตาก็บอกว่าอุ้มผมหน่อยได้ไหม ผมก็เลยว่าคิดยังไงจะอุ้มยังไงดีผมเลย ไปให้คุณลุงให้ให้คุณลุงอ่ะขึ้นกุ่งแล้วก็ขึ้นหลังแล้วก็เดินข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับขึ้นข้ามอีกฝั่งหนึ่งแล้วแล้วก็ให้คุณลุงนั่งพักสักครู่หนึ่งพอคุณลุงหายเหนื่อยหาอะไรเสร็จก็ให้คุณลุงเดินไปตลาดครับ
ที่เราเห็นวันนั้นก็คุณลุงเดินไม่ค่อยไหวครับเราใช้ walker ใช้ walker น่าจะคุณลุงน่าจะเจ็บขา
บ็อกเกอร์สี่ขา
ครับผมใช่ครับ walker สี่ขาครับค่อยๆเดินค่อยๆเหมือนคุณลุงจะเจ็บขาครับ
อืมเป็น
ถนนเป็นถนนสี่เลนครับเป็นถนนสี่เลนใกล้ๆเกือบถึงสัญญาณไฟแดงซึ่งคุณตาเดินแต่คุณลุงก็เดินเข้าถึงสัญญาณไฟไม่ไหวก็เลยพาคุณลุงข้ามถนนแล้วก็เกาะถนนและข้ามอีกฝั่งหนึ่งครับเป็นถนนสี่เลนครับพ่อแม่ ที่เวลาไปไหนมาไหนคนเดียวแล้วพ่อแม่ผมอะเวลาจะไปไหนคนเดียวข้ามถนนเนี่ยกลัวจะเกิดอันตราย ผมก็เลยรีบเข้าไปช่วยเหลือให้คุณลุงเดินทางข้ามถนนได้อย่างปลอดภัยครับ ผมเข้าไปช่วยเหลือคุณลุงข้ามถนนรถก็จะจอดอยู่ข้างทางเพราะว่าผมบริการเหมือนกันแล้ว ก็บอกว่าให้ข้ามถนนเหมือนกันภาพนะที่เห็นปุ๊บเราเดินมาสักครู่หนึ่งคุณลุงก็บอกว่าอุ้มผมหน่อยได้ไหมผมเดินไม่ไหว ผมเลยให้คุณลุงขึ้นหลังแล้วก็พาข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งครับ
ครับ
กันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับโดยผู้บังคับบัญชาเน้นย้ำว่าให้ใกล้ชิดกับประชาชน มีความซื่อสัตย์โปร่งใสครับ เดินข้ามแล้วเราคิดถึงข้ามถนนคิดถึงคุณพ่อคุณแม่
ที่คนชรา
เวลา คนชราที่เดินมาคนเดียวข้ามถนนคนเดียวกลัวจะเกิดอันตรายครับเราอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเลยช่วยกันไม่ใช่ว่าแต่ผมนะครับทุกท่านที่เห็นลักษณะแบบนี้ก็เข้าไปช่วยด้วยครับเข้าไปช่วยผู้ที่ข้ามถนนผู้สูงอายุหรือเด็กน้อยหรืออะไรนะครับช่วยกันข้ามถนน
ครับ
ผู้ใช้รถใช้ถนนก็ขอความกรุณาลดความเร็วให้แก่ผู้เดินข้ามถนน นะครับจะได้ปลอดภัยครับ